หลังจากกินซอยจุ ผมผมแซ่บๆแล้วก็บรรยากาศก็จังซี่ครับพี่น้อง ฝนตกครับ อากาศเย็นสบาย สตูดิโอทุ่งนาสายล่าขาซิ่งนะครับ นี่แหละ ตรงนั้นเป็นป่าข้าวโพดนะครับ ตรงนั้นเป็นป่าข้าวโพดที่ปลูกไว้เมื่อ เดือน เดือนที่แล้วครับเดือนกว่าแล้วล่ะเกือบสองเดือนแล้ว แล้วก็ ฟังนี่ครับ มาเบิ่งฟังนี่เด้อ ฟังนี่ครับพี่น้อง ข้าวโพดเป็นฟักแล้วครับ ฟักไงซ้ำแขนนี่แหละ แต่ไก่ไก่มาจ่อกินข้าวโพดหมดครับ ไก่มาจ่อกินข้าวโพดหมดเลย ไอ้ต้น ต้นตำๆครับ ต้นตำๆที่มีห้อยขาวๆอ่ะ ไก่จ่อกินเบิดเลย แต่ไอ้ไอ้ต้นสูงๆอยู่ นะครับไก่ต้นมะละกอตรงนั้น ตรงต้นมะฮุ่งอ่ะ ก็จะได้กินอยู่ดอก ตรงนั้นกับไก่กำลังกินครับ ที่ปลูกไว้ที่ผมลงคลิปไว้ <coughs> ลงคลิปไว้ปลูกข้าวโพดสายสิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้เบิ้ง <coughs> เดี๋ยวผมจะมาตัดต่อให้เบิ้ง
มาครับพี่น้อง
ครับ บรรยากาศก็เย็นสบายครับผม
มื้อนี้ลูกอีสานสาราคาซิ่งสิมาปลูกข้าวโพด
ฝนตกแดดออก ผมสิมาปลูกข้าวโพดไว้ว่า จะได้กินบ่ มีไก่เห็ดต้มพร้อมพี่น้อง มีไก่เห็ดต้มพร้อมนี่ไก่นี่แหละที่มันมากินข้าวโพด ปลูกข้าวโพดไว้มันมากินไปเลยนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดไก่กะทิคือหม่อมถนัดแดก ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> คือคือสิเข้าทาอยู่ <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไก่กะทิ เหมือนหม่อมถนัดแดก <laughs> ฝนหยุดแล้วฝนฝนหยุดแล้วครับพี่น้อง ฝนหยุดแล้วครับ หลังจากที่ฝนหยุดแล้ว บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง นกเกาะสายไฟเต็มเลย เอาเอา มารอบสองแล้วครับพี่น้อง มารอบสองแล้ว นี่ครับพี่น้อง ไก่จ๋อกินข้าวโพดหมดเลยครับ เดี๋ยวผมสิเอามันไปเฮ็ดไก่กะทิ เดี๋ยวมันฝังดินไว้จัก จักสองอาทิตย์แล้วสิเอากะทิกรอกปากมัน มันอยากกินกะทิหลายมันอยากกินข้าวโพด
เรียนกินกล้วยเลย
ส่วนฟังฟังตรงนั้นครับ ที่ว่า ที่ว่าผม ถ่ายรีวิว รีวิวให้พี่น้องเบิ่งช่วงปลูกใหม่ๆนะครับเด้อ อันนั้นก็เป็นฟักแล้วครับ ไก่ก็กินคือกัน เดี๋ยวจะมี เมนูไก่เด็ดๆให้พี่น้องเบิ่ง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลูกอีสานสายล่าขาสิ่งเลยนะครับเด้อ
แม่นจริงนี่กันนะ
กดติดตามให้แน่เด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม ชมบรรยากาศ เย็นสบายครับพี่น้อง น้ำเต็มทงไฮ่ทงหน้า กบเขียดบ่มีครับ เพราะว่า มันพอในห้อง มันพอในคำ อันนี้ช่วงบ่ายโมงเอง